ถอยมาได้ไม่เห็นคนหรือไง
เฮ้ยโครงการปล่อยคนอย่างคุณหลุดเข้ามาได้ยังไง มันทำให้โครงการดู drop ลงมากเลยนะครับ
ปากดี กิดเจอแน่เตรียมผ้าห่มไว้ห่มได้เลย
อันนั้นไซส์ S อันนี้ไซส์ M โครงการนี้สวยทุกหลังเลยแฮะ แต่ว่าครั้งนี้เราจะกู้ผ่านไหมนะ <sighs> ไม่เป็นไร ลองดูอีกสักตั้ง เอ๊ะ นั่นกระเป๋าตังค์นี่ ใครทำหล่นไว้เนี่ย ขออนุญาตเปิดดูหน่อยก็แล้วกัน โห 5,000 เลยเหรอ เงินเยอะไม่น้อยเลยนะเนี่ย เก็บไปประกาศหาเจ้าของดีกว่า สาธุ ถ้าเราเก็บกระเป๋าคืนเจ้าของได้ ขอให้เราได้บ้านสักหลังด้วยเถอะ
ค่ะคุณวานบีมถึงแล้วค่ะ ค่ะ
สาธุ สาธุ สาธุ
นี่เธอ
คะ
มายืนบ่นพึมพำอะไรในโครงการฉันเนี่ยมาซื้อบ้านเหรอ
อ๋อ คือฉันจะมา
ถ้าไม่ได้มาซื้อมาดูเฉยๆหาแรงบันดาลใจก็กลับไปเถอะนะเพราะมันเสียเวลาคนทำมาหากินอย่างฉัน
คุณเป็นเซลล์ของโครงการนี้เหรอคะ
ใช่ ฉันจะบอกอะไรให้นะ เพราะมีคนอย่างเธออยู่บนโลกนี้เยอะไง คนทำงานบริการอย่างฉันเลยอยู่ยาก ต้องมาคอยถามคุณลูกค้าคะ สนใจบ้านหลังนี้ไหมคะ อ๋อ สนใจค่ะ แต่ว่าขอกลับไปคิดดูก่อนนะคะ โธ่คำพูดหลอกลวง เซลล์อย่างฉันฟังจนจำขึ้นใจแล้ว แล้วเธอล่ะ จะมาไม้ไหน
เปล่านะคะ ฉันจะมาดูบ้านแล้วก็ซื้อบ้านจริงๆ
น้ำหน้าอย่างเธอนี่นะ จะมาซื้อบ้าน แต่งตัวก็กระจอก จะเอาเงินที่ไหนมาซื้อ เฮ้ยฉันไม่พูดด้วยแล้วเปลืองน้ำลาย
เอ๊ะไปทำตกไว้ตรงไหนนะ
อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสียหงุดหงิดตั้งแต่วันแรกเลย ถอยมาได้ ไม่เห็นคนหรือไง
ผมขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจ
มีตั้งสี่ตายังมาทำฉันเจ็บอีกนะ ถ้าเซลล์คนใหม่ของโครงการอย่างฉันเป็นอะไรขึ้นมา นายจะรับผิดชอบยังไง ฮะ
ผมก็ขอโทษไปแล้วไงครับคุณ ไม่เห็นต้องพูดจาใส่กันแบบนี้เลย
ขอโทษ ขอโทษแล้วขาฉันหายเจ็บไหม ฉันเลยอยากจะเรียกค่าเสียหายนาย สัก 3-4 หมื่น แต่หนังหน้าอย่างนาย ไม่มีจ่ายให้ฉันหรอก
นี่คุณไม่คิดว่าผมจะเป็นลูกค้าของที่นี่บ้างเหรอ ถึงได้พูดจาไม่กลัวใครแบบนี้
แล้ว นายใช่ลูกค้าหรือเปล่า
ผมไม่ใช่ลูกค้าหรอก แต่ผมแค่พูดเตือนคุณ กลัวคุณจะไปทำกับลูกค้าคนอื่น
โถ่ฉันก็ตกใจหมด
เอ๊ะ ผู้ชายคนนั้นหน้าคุ้นๆแฮะ
คุณรู้ตัวไหมครับ ว่าคุณพูดจาไม่ดีเลย
รู้ แต่นายควรชินนะ เพราะที่นี่เขาก็พูดจากันแบบนี้ รู้จักไหมคำว่า money not everything คนที่นี่เขาจะบริการแต่คนที่มีเงิน คนจน ไม่มีสิทธิ์นะคะ
ผมว่าไม่ใช่หรอกครับ เพราะผมก็เป็นพนักงานของโครงการนี้เหมือนกัน เฮ้ย โครงการปล่อยคนอย่างคุณหลุดเข้ามาได้ยังไง มันทำให้โครงการดู drop ลงมากเลยนะครับ
ปากดี แกคงเป็นเด็กใหม่สินะ คอยดูนะ ฉันจะไปบอกผู้จัดการ ว่าแกมาทำร้ายร่างกายเซลล์มือดีอย่างฉัน กิเจอแน่ เตรียมผ้าห่มไว้ห่มได้เลย
นี่คุณจะหนีเหรอ กลับมาก่อนสิครับนี่
คุณคะคุณ
คุณมีอะไรหรือเปล่าครับ
เออ ไม่ทราบว่านี่ใช่กระเป๋าตังค์คุณหรือเปล่าคะ ฉันเห็นคนในรูปหน้าตาเหมือนคุณเลย ไม่ทราบว่าใช่ของคุณหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ของผมเอง ขอบคุณคุณมากเลยนะครับ ผมคิดว่าจะหาไม่เจอซะแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วนี่คุณมาทำอะไรที่โครงการนี้ล่ะครับ
ฉันมาเดินดูบ้านนะคะ ฉันอยากจะซื้อสักหลัง
อยากซื้อก็ซื้อเลยสิครับ ยืนกูก็น่าจะผ่านนะ
ฉันก็อยากจะให้เป็นแบบที่คุณพูดนะคะ แต่ฉันเป็นฟรีแลนซ์ เป็นนักเขียน รายได้ไม่คงที่ ธนาคารเขาก็เลยไม่ให้ผ่าน
อ๋อ ครับ
นี่ฉันก็ไปดูมาหลายโครงการแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ได้สักที่ เฮ้ย ชีวิตนี้ ฉันจะมีบ้านเหมือนคนอื่นเขาไหมเนี่ย
มาครับ เดี๋ยวผมพาไปติดต่อ
คะ
ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับ ผมรู้จักคนที่อยู่ในโครงการนี้ เขาน่าจะช่วยอะไรคุณได้บ้าง
จริงเหรอคะ
จริงครับ
งั้นเราไปกันเลยก็ได้ค่ะ ฉันอยากมีบ้านใจจะขาดแล้ว
เชิญครับ
ค่ะ
คุณชื่ออะไรนะครับ
ลูกหมูค่ะ
อ๋อ ผมปีเตอร์นะครับ
ค่ะยินดีได้รู้จักนะคะ
ยินดีต้อนรับสู่โครงการเรานะคุณบีม ทำตัวตามสบายนะคุณบีม ที่นี่เราอยู่กันแบบครอบครัว
ค่ะผู้จัดการ ว่าแต่วันนี้บีมทำงานวันแรก ต้องให้บีมแนะนำตัวไหมคะ
ไม่ต้องหรอก คุณวันก็บอกผมหมดแล้ว
อ๋อค่ะ
คุณบีม ตอนนี้ทางโครงการของเราเขาต้องการตำแหน่งหัวหน้างานฝ่ายขาย คุณสนใจไหม
สนใจค่ะผู้จัดการ แต่ หนูเพิ่งมานะคะ หนูจะมีโอกาสนั้นเหรอคะ
ไม่ต้องกังวลหรอก ถึงคุณจะมาใหม่ แต่ถ้าคุณขยัน คุณก็มีสิทธิ์
ได้เลยค่ะผู้จัดการ งั้นบีมจะทำสุดความสามารถเลยค่ะ
ไม่ต้องพูดเยอะหรอก เอาการกระทำสำคัญกว่าคำพูดนะคุณบีม เอาเป็นว่าทำผลงานให้ผมเห็น แล้วผมจะตัดสินคุณจากตรงนั้น
ได้ค่ะผู้จัดการ คนอย่างบีมถ้าคิดจะทำอะไรแล้วสำเร็จแน่นอนค่ะ บีมตั้งเป้าในการทำงานวันแรกไว้ด้วยนะคะ ว่าบีมจะขายบ้านให้ได้สัก5 หลังเลยค่ะผู้จัดการ
<laughs> เอาหลังเดียวให้มันรอดก่อนคุณบีม
ค่ะผู้จัดการผู้จัดการรอเซ็นมอบตำแหน่งให้บีมได้เลยค่ะ
ผมจะรอดู ฝากดูแลโครงการด้วยนะ ผมจะขึ้นไปเคลียร์เอกสารของลูกค้า
ค่ะได้ค่ะ
ฝากด้วยนะ ถ้ามีอะไรก็โทรหาผมเลย
ค่ะ
ไปแล้ว
ซื้อบ้านกับบีมไหมคะซื้อบ้านกับบีมไหมคะบ้านนี้อยู่แล้วดีแต่มีผีนะคะว้ายมีผีแล้วลูกค้าจะซื้อได้ยังไงล่ะ
เชิญครับคุณลูกหมู
ขอบคุณค่ะ คุณนี่ดูคล่องแคล่วจังเลยนะคะเนี่ย อย่างกับเป็นเซลล์ขายเลยค่ะ
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ คุณลูกหมูก็แซวเกินไป
ไม่ได้เซลล์หรอกค่ะ พูดจริงๆ
เอ๊ะ นี่พวกเธอสองคนอีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ พวกเราเอง
นี่ไปคุยกันในท่าไหนอะไม่คิดเลยนะว่าจะมาด้วยกันได้ หรือว่า เธอเห็นนายนี่เป็นพนักงานของโครงการนี้ เลยอยากให้มันเจรจาคุยเรื่องบ้านให้ ถ้าเธอคิดอย่างนั้นจริงๆล้มเลิกความคิดเธอนะเพราะว่ามัน เพ้อเจ้อ
คุณคะ เลิกดูถูกฉันเถอะค่ะ ฉันก็แค่คนคนหนึ่งที่อยากจะซื้อบ้าน ถึงฉันไม่มีเงินสด แต่ฉันก็สามารถที่จะยื่นกู้ธนาคารได้ ลองให้ฉันได้ยื่นกู้สักครั้งเถอะนะคะ
ไม่ต้องลอง ก็ฉันบอกแล้วไง ว่าคนจนไม่มีสิทธิ์
นี่คุณครับ อย่ามาดับฝันคนอื่นด้วยคำพูดพล่อยๆเถอะ เพราะจะจนหรือจะรวยก็มีโอกาสเท่ากัน
นายอย่าพูดกวนประสาทฉันได้ไหมฉันขายบ้านมาเป็นร้อยๆหลังแล้วไอ้เคสอย่างแม่นี่หายหัวทุกรายจ้า นี่เธอฉันขอให้เธอเอาเวลาที่มาเกาะรั้วดูบ้านไปพัฒนาชีวิตให้มันดีขึ้นกว่านี้เถอะนะ เพราะฉันเห็นแล้ว มันอดเวทนาไม่ได้
ผมว่าเป็นคุณเองต่างหากครับที่ควรไปพัฒนาไม่ใช่แค่ชีวิตนะครับแต่ควรพัฒนาตั้งแต่ความคิดจนไปถึงจิตใจ ผมว่าผมจะไม่พูดจาแบบนี้ใส่คุณนะครับแต่มันอดไม่ได้จริงๆคนอะไรอยากเกินคน
นี่แก ปากแบบนี้โดนฝ่ามือฉันสักทีเถอะ ปล่อยฉันนะ
ไม่ครับ คำพูดคุณก็แย่เกินพอแล้วผมจะไม่ยอมให้คุณทำพฤติกรรมแย่ๆใส่ผมเด็ดขาด
เฮ้ยปล่อยฉันนะไอ้เว้ย
ฟังคำผมไว้ให้ดีนะยังไงคุณลูกหมูเขาก็ต้องมีบ้าน
ช่างมันถ้ามันได้บ้านฉันยอมลาออกแบบไม่เอาเงินเดือนเลย
เป็นไงบ้างคุณบีม
ก็ เรียบร้อยดีค่ะผู้จัดการไม่มีเหตุการณ์อะไรผิดปกติเลยค่ะสถานการณ์ทุกอย่างเรียบร้อยดีค่ะ
หรอครับเมื่อกี้ผมยังเห็นคุณยืนดูถูกลูกค้าอยู่เลย
นี่นายเงียบไปเลยนะถ้านายไม่อยากโดนเด้งก็ไม่ต้องพูด
อ้าวสวัสดีครับคุณปีเตอร์ ผมไม่รู้เลยนะครับว่าวันนี้คุณปีเตอร์จะเข้ามาดูโครงการด้วย
สวัสดีครับคุณต๋องผมแค่แวะเข้ามาดูเฉยๆ
ผู้จัดการคะ ผู้จัดการรู้จักมันด้วยเหรอคะ
รู้สิคุณปีเตอร์เขาเป็นลูกชายของคุณประเสริฐเจ้าของโครงการนี้
ฮะ ลูกชายของเจ้าของโครงการ ไหนคุณบอกว่าคุณเป็นพนักงานที่นี่ไงคะ
ใช่ครับ ผมเป็นพนักงานของที่นี่จริงๆแต่ผม ดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานของโครงการนี้ครับ
หัวจะคนไม่เนี่ยฉัน
คุณลูกหมูครับ
คะ
ผมจะให้บ้านคุณหนึ่งหลัง โดยที่คุณไม่ต้องซื้อ และไม่ต้องจ่ายเงินผมแม้แต่บาทเดียวครับ
ให้บ้านเป็นหลังเลยเหรอ
คุณพูดจริงเหรอคะ ฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
รับไว้นะครับถือว่าเป็นค่าตอบแทนที่คุณเก็บกระเป๋าตังค์ผมได้อย่าปฏิเสธน้ำใจผมเลยนะครับ
ก็ได้ค่ะ ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ
อะไรกันกี่แค่เก็บกระเป๋าตังค์ได้ถึงจะให้บ้าน10-20 ล้านเลยเหรอคะ
นั่นสิครับคุณปีเตอร์มันไม่เกินไปเหรอครับ ผมว่ามันจะขาดทุนนะครับ
ไม่หรอกครับคุณต๋องเพราะในกระเป๋าตังค์ผมมันมีบัตรที่มีมูลค่ามากกว่า100 ล้านอยู่ ถ้ามันหายไปผมไม่อยากเสียเวลาตามเรื่องให้มันยุ่งยากนะครับ
อ๋อครับคุณปีเตอร์
บีมต้องขอโทษเรื่องทั้งหมดด้วยนะคะอย่าโกรธบีมเลยนะคะ
ไม่ต้องมาขอโทษผมตอนนี้หรอกครับคุณบีม เชิญคุณจัดการตามคำพูดของตัวเองดีกว่า
ไม่ทราบว่าจัดการเรื่องอะไรเหรอครับคุณปีเตอร์
ก็คุณบีมเขาบอกว่าเขาจะลาออกโดยไม่รับเงินเดือนไงครับ
จริงเหรอคุณบีม
จริงค่ะแต่หนูพูดเล่นไม่อย่างนั้นนะคะผู้จัดการหนูไม่ลาออกแน่นอนค่ะ
ถึงคุณไม่ลาออก ยังไงผมก็ไล่คุณออกอยู่ดี ฝากด้วยนะครับคุณต๋อง พนักงานนิสัยแย่ๆแบบนี้จะปล่อยไว้ในโครงการ
ได้ครับคุณปีเตอร์
ขอบคุณครับ ไปกันเลยครับคุณลูกหมู เราไปดูเอกสารที่ห้องรับแขก VIP กัน
ค่ะ
คุณปีเตอร์กลับมาก่อนค่ะ พี่มีสิทธิ์แล้วเหรอคะ ไม่ได้ปากด้วยเลยเรา
นี่แหละที่ฉันบอกว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูด
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน